สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาริณี ยิ้มเนียม นักศึกษาจิตวิทยาชั้นปีที่ 2 คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมารู้จักกับคำว่า Toxic Productivity เคยไหมคะ รู้สึกผิดกับการเล่นสนุกหรือการพักผ่อน ต้องทำตัว productive ตลอดเวลา ไม่กล้าที่จะหยุดพัก เพราะกลัวตามคนอื่นไม่ทัน หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับประโยคที่บอกว่า ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อย่าอยู่เฉยๆ ให้หาอะไรทำ หาความรู้เพิ่มเติมสม่ำเสมอ หรือแม้แต่ประโยคไลฟ์โค้ชที่กล่าวว่า เราต้องมีความ productive สูงสุด นอกจากงานประจำหรือเรียนหนังสือแล้ว ก็ควรพัฒนาทักษะเพิ่มเติม เพื่อให้ตนเองประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น จากสภาพแวดล้อมและค่านิยมของสังคมในยุคปัจจุบัน ที่หล่อหลอมให้เราต้องเป็นคนขยัน ต้องเก่ง ต้อง productive อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราหยุดเราจะช้าไปอีกสเต็ป จะตามคนอื่นไม่ทัน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง และอาจทำให้เราติดหล่มของกับดัก Toxic Productivity Toxic Productivity หมายถึง ความต้องการที่จะทำงานตลอดจนเสียสุขภาพ หรือโฟกัสกับการพัฒนาตนเองตลอดเพื่อให้ตนเองรู้สึกมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้น แต่เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากสังคม และป้องกันความรู้สึกผิดที่จะเกิดขึ้นต่อตนเอง จึงต้องผลักดันตัวเองให้ productive ตลอดเวลา วิธีรับมือกับภาวะ Toxic Productivity ฝึกการใช้ Work-Life Balance คือการแบ่งเวลาการทำงานและการใช้ชีวิตส่วนตัวหรือการพักผ่อนหย่อนใจให้สมดุลกัน มี Self Talk และ Self Care ที่ดี อย่าลืมที่จะชื่นชมตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง และดูแลเอาใจใส่ตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มนุษย์ทุกคนล้วนแตกต่างกันอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร สำรวจตัวเองให้มั่นใจว่าเราต้องการอะไร เราต้องการใช้ชีวิตแบบไหน แล้วโฟกัสกับชีวิตของตัวเอง เพราะความสมดุลของชีวิตนั้นเป็นสิ่งสำคัญ อย่าลืมรักษาสมดุลของชีวิตกันนะคะ